รีวิวกล่องพลาสติกใส่ของขนาดเล็ก ห่อหุ้มมาด้วยพลาสติก กันกระแทก ติด อันนี้ คำว่าน่าจะระวังแตก ซื้อมา 3 อัน ในราคา รวมส่ง 71 บาท ด้านล่าง มีล้อเลื่อน เลื่อนได้เลื่อนได้จริงๆ ประกอบใส่ฝานะครับ ล็อกได้นะครับ พลาสติกค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แต่มันเล็กไปหน่อย ก็ไว้ใส่ของเล็กๆได้นะครับ ครับผม สวัสดีครับ